สวัสดี นักเรียนชั้นป .5 พบกันอีกแล้วกับคุณครูสุเทพนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรไปดูกันนะครับ วันนี้ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง โรคกระเพาะอาหารอักเสบ ครับโรคกระเพาะอาหารอักเสบ มาดูอาการสำคัญของโรคกระเพาะอาหารอักเสบนะครับ จะมีอาการ ปวดท้องตรงหน้าท้องช่วงบนนะครับเป็นอาการที่พบบ่อยที่สุดมักเป็นเวลาที่ท้องว่าง หรือว่าเวลาที่เราหิวนั่นเองซึ่งอาการเนี่ยนะครับจะเป็นเฉพาะ ช่วงเป็นบางช่วงเวลาของวันนะครับ อาการปวดแน่นท้องก็มักจะบรรเทาได้ด้วยอาหารหรือยาลดกรดนะครับอาหารเป็นอาหารอ่อนๆนะครับอาหารอ่อนๆหรือยาลดกรดกินช่วยไม่ให้กรดในกระเพาะมีมากนะครับ อาการปวดมันก็จะเป็นอาการปวด มักจะเป็นหายหาย แล้วแต่วันนั้นเราจะเป็นแบบไหนนะครับปวดแน่นท้องกลางดึกหลังจากที่เราหลับไปแล้วนะครับอย่างเช่นเรานอนหลับไปสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับตอนกลางคืน มีอาการปวดท้องแน่นท้องนะครับ แล้วก็อีกอันนึงแม้จะมีอาการเรื้อรัง เป็นปีนะครับสุขภาพก็จะไม่ทรุดโทรมเพราะอะไรครับเพราะเรายังกินอาหารได้บ้างแค่เป็นอาการเจ็บปวดท้องเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับนี่คืออาการของมันนะครับต่อไปนะ เรามาดูภาวะแทรกซ้อน นะครับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจาก โรคกระเพาะอาหารอักเสบหนึ่งเลยคืออะไรครับ เลือดออกจากแผลในกระเพาะอาหารนะครับ เลือดออกจากแผลในกระเพาะอาหารพบบ่อยที่สุด กับผู้ป่วยจะมีการอาเจียนออกมาเป็นเลือด ถ่ายเป็นสีดำถ่ายเหลวหรือว่าหน้ามืดวิงเวียนศีรษะเป็นลมนะครับสอง กระเพาะอาหารทะลุโอ้นี่อันตรายมากครับผู้ป่วยจะมีอาการปวดท้องช่วงบนนะครับอาการรุนแรงมีอาการท้องแข็งท้องตึงเวลากดไปแล้วจะ รู้สึกว่าเจ็บมากนะครับสามกระเพาะอาหารอุดตัน ผู้ป่วยเนี่ยก็จะกินอาหารได้น้อยอิ่มเร็วมีอาการอาเจียนนะครับหลังอาหารทุกๆมื้อหรือว่ามีอาการเบื่ออาหารนะครับต่อไป หลักการปฏิบัติตัวเรามาดูกันว่าเราจะปฏิบัติตัว ในการเป็นโรคกระเพาะยังไงนะครับ หนึ่ง อันแรกเลยเนี่ยเห็นไหม กินอาหารอ่อนอาหารอ่อนหรืออาหารที่ ย่อยง่ายนะครับอาหารอ่อนหรืออาหารที่ย่อยง่าย อันต่อไป กินอาหารให้ตรงตามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับกินเวลาไหนก็กินเวลานั้นไม่ใช่เวลาหิวปุ๊บแล้วกินอย่างนี้จะทำให้กระเพาะอาหารทำงานผิดเวลาแล้วจะเกิดการเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบต่อไปนะครับ กินอาหารทีละน้อยๆนะครับแต่กินบ่อยมื้อนะครับไม่ต้องกินอิ่มมากจนเกินไปเพราะถ้าเรากินอิ่มมากจนเกินไปเนี่ย จะทำให้ กระเพาะ ของเราเนี่ยนะครับกระเพาะอาหารของเราเนี่ยทำงานหนักนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดนะครับงดการใช้ยาแก้ปวด ในยาแก้ปวดในที่นี้คือยาแก้ปวดชนิดรุนแรงเช่นยาแก้ปวดขา นะครับปวดกระดูกอันนี้เป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรงนะครับ ผ่อนคลายความเครียดความกังวล พักผ่อนให้เพียงพอนะครับหรือ ถ้ามีอาการภาวะแทรกซ้อนเนี่ยที่ครูบอกไปใน3ข้อแรกนะ ให้ไปพบแพทย์หรือไปหาหมอนะครับ ต่อไปนี่ก็คือใบงานที่นักเรียนได้ไปที่ครูแจกไปนะครับนักเรียนก็ ย้อนกลับไปดูถ้าเรียนไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วก็เติมมาให้ครูด้วยนะครับมีอะไรบ้างมีอาการของโรคเป็นยังไงนะครับโรคกระเพาะอาหารอักเสบอาการของโรคเป็นยังไงภาวะแทรกซ้อนต้องทำยังไงและหลักการปฏิบัติตนเองนักเรียนจะทำอย่างไรนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับวันนี้สำหรับเรื่อง โรคกระเพาะอาหารอักเสบ นะครับให้นักเรียนดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับอย่าเพิ่งออกไปเที่ยวไหนนะครับและอย่าลืมทำการบ้านของครูและก็ของคุณครูทุกๆวิชา สวัสดีครับนักเรียน